สวัสดีครับหมอจิลลี่เองนะครับ ในช่วงเวลาที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 นะครับหลายคนก็มีเวลาอยู่ที่บ้านมากขึ้นนะครับแล้วก็เชื่อว่าหลายคนสามารถตื่นสายได้นะครับวันนี้หมอก็เลยจะมาขอ เล่าให้ฟังนะครับเป็นวิธีการลดน้ำหนักโดยการตื่นสายนะครับฟังไม่ผิดนะครับ เป็นวิธีการลดน้ำหนักโดยการตื่นสายนะครับเดี๋ยวหมอจะมาเล่าให้ฟังก่อนเลยนะครับตั้งแต่ช่วงมัธยมนะครับหมอก็จะ น้ำหนักประมาณสัก56กิโลกรัมนะครับอันนี้คือสูง170นะครับจะคิดว่าถือว่า BMI ค่อนข้างจะโอเคนะครับออกไปทางผอมนิดนึงนะครับตอนช่วงนั้นน่ะไม่ว่าหมอจะกินอะไรก็ตามไม่ว่าจะกินมากกินน้อยออกกำลังกายหรือไม่ออกกำลังกายอาหารไม่ว่าจะกินอะไรก็ตามหมอก็จะไม่อ้วนแล้วก็คือน้ำหนักอ่ะ มันก็จะกลับมาถึงจะอ้วนขึ้นกิโล2กิโลสุดท้ายน้ำหนักมันก็จะกลับมาอยู่ที่56เหมือนเดิมนะครับอันนี้หมอคิดว่าสาเหตุหลักเนี่ยมันเกิดจากช่วงนั้นยังอายุน้อยอยู่ระบบเผาผลาญของร่างกายมันยังดีอยู่นะครับทีนี้ตอนช่วงที่ อายุ30กว่าๆนะครับ ในช่วงนี้ช่วงที่ใช้ทุนอยู่นะครับก็ทำงานหนักแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนนะครับ แม้ว่าอายุจะมากขึ้นนะครับการเผาผลาญมันจะลดลงแต่เราก็ไม่ค่อยมีเวลากินไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนเท่าไหร่นะครับน้ำหนักมันก็จะยังอยู่ที่56 57 58ประมาณนี้มันเหมือนเดิมนะครับแต่ทีนี้ประเด็นคือตอนช่วงที่หมอลาออกจากราชการนะครับแล้วก็มาทำงานที่คลินิกนะครับตอนนั้นเนี่ย หมอมีเวลาพักผ่อนมากขึ้นมีเวลาที่จะรับประทานมากขึ้นแล้วก็อายุเนี่ยที่สำคัญคืออายุเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมากเลยนะครับก็ อายุหมอตอนนั้นคืออายุช่วงนั้นประมาณ 35-36 นะครับทำให้ระบบเผาผลาญเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแย่ลงไปเยอะกว่าตอนที่อยู่ในช่วงวัยรุ่นนะครับคือน้ำหนักหมอจาก56นะครับขึ้นมาเป็น65เลยนะครับก็คือน้ำหนักขึ้นมาประมาณ9กิโลเลยนะครับหมอก็พยายามหาวิธีทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นวิธีการควบคุมอาหารไม่ว่าจะเป็นวิธี กินอาหารเสริมหรือว่าออกกำลังกายปรากฏว่ามันก็ลดน้ำหนักได้ประมาณสัก 2-3 กิโลแล้วก็สุดท้ายมันก็ จะกลับขึ้นมาคืนนะครับ ทีนี้หมอก็เลยคิดว่าจะทำยังไงมันถึงจะสามารถลดน้ำหนักได้ในระยะยาวนะครับหมอก็เลย ไปอ่านวิธี intermittent fasting นะครับก็คือ ให้กำหนดช่วงกินอาหารได้แค่8ชั่วโมงแล้วก็ที่เหลืออีก16ชั่วโมงก็คือห้ามกินอะไรเลยนะครับ หมอก็เลยใช้วิธีการแบบนอนตื่นสายนี่แหละครับเพราะว่าหมองานใหม่หมอเนี่ยจะเริ่มงานตอนเที่ยงแล้วก็เริ่มงานตอนประมาณสัก2 ทุ่มนะครับหมอก็เลยนอนตื่นสายๆแล้วก็คือว่าตื่นประมาณ9 โมงกว่าๆนะครับเพื่อที่จะได้ไม่ต้องกินอาหารเช้า ไม่ต้องกลัวนะครับว่าไม่กินอาหารเช้าแล้วจะเกิดผลเสียต่อร่างกายเพราะว่ามีงานวิจัยใหม่มาแล้วนะครับว่า ไม่กินอาหารเช้าก็ไม่ได้ มีผลอะไรกับร่างกายยกเว้นว่าเราจะเป็นโรคเบาหวานจะต้องกินยาต้องฉีดยาแบบนั้นคือต้องกินอาหารเช้านะครับมาเข้าเรื่องของเราต่อนะครับก็คือ หมอตื่นสายตื่น 9 โมงกว่านะครับแล้วก็กว่าจะอาบน้ำแต่งตัวเสร็จก็ประมาณตอนเที่ยงนะครับแล้วก็ไปทำงานนะครับแล้วก็เริ่มอาหารมื้อแรกตอนประมาณเที่ยงครึ่งถึงประมาณบ่ายโมงอาหารที่กินก็คืออยากกินอะไรก็กินได้เต็มที่เลยไม่ว่าจะเป็นข้าวผัดราดหน้าข้าวขาหมูหมูทอด สุกี้อะไรสามารถกินได้ทุกอย่างเลยนะครับแต่ว่ากินพยายามกินแค่อย่างเดียวแล้วก็อาจจะเสริมด้วยผลไม้ได้ในช่วงตอนเที่ยงนะครับ เนาะแล้วก็ในระหว่างวันถ้าหิว อ่ะพยายามอย่ากินน้ำหวานน้ำโค้กน้ำหวานอะไรที่ใส่น้ำตาลพยายามอย่ากินให้กินเป็นน้ำเปล่าอย่างเดียวนะครับพวกอาหารว่างเวลาหิวให้กินเป็นพวกธัญพืชเช่นอัลมอนด์ถั่วลิสงแมคคาเดเมียพิทาชิโออะไรอย่างเงี้ยครับพวกเม็ดธัญพืชเม็ดทานตะวันอะไรอย่างงี้ก็คือก็กินได้นะครับแต่ว่าพวกนี้ก็คือกินก็อย่ากินมากเกินไปกินแค่พอให้แบบให้หายหิวอะครับกินแค่พอแบบพอให้หายอยากกินนะครับ ทีนี้ ตอนมื้อเที่ยงอ่ะหมออยากให้เพิ่มเป็นไข่ด้วยประมาณสัก2ฟองถึง3ฟอง ไข่สามารถกินได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าคอเลสเตอรอลจะต้อง มันจะสูงนะครับเพราะว่างานวิจัยใหม่ก็คือไข่ไม่ได้ทำให้คอเลสเตอรอลในเลือดของเราสูงมากกว่าปกติสักเท่าไหร่นะครับการกินไข่การกินโปรตีนจะทำให้เราแบบอิ่มนานขึ้นแล้วก็จะไม่ค่อยหิวนะครับ ต่อไปเป็นมื้อเย็นนะครับมื้อเย็นหมอจะกินตอนประมาณเลิกงานก็คือประมาณ 2 ทุ่มมื้อเย็นนะครับมื้อเย็นจะกินอะไรก็ได้ที่เป็นโปรตีนนะครับ แต่ว่าไม่กินข้าวแป้งเส้นน้ำตาลแล้วก็ไม่กินผลไม้นะครับย้ำอีกครั้งนะครับตอนเย็นพยายามไม่กินข้าวแป้งเส้นน้ำตาลแล้วก็เป็นผลไม้ เพราะว่าผลไม้มันก็มีน้ำตาลเยอะเหมือนกันนะครับแต่ที่เรากินได้คือกินเนื้อเท่าไหร่ก็ได้กินปลาเท่าไหร่ก็ได้กินไข่เท่าไหร่ก็ได้กินไขมันเท่าไหร่ก็ได้กินเข้าไปเลยก็คือตอนเย็นกินเท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าพยายามกินข้าวแป้งเส้นน้ำตาลให้น้อยที่สุดนะครับ ทำแค่นี้แค่1 เดือนนะครับน้ำหนักหมอลดลงจาก65เหลือมาที่ จาก65ลดลงมาที่58คือลดลงมาได้ประมาณ7กิโลในเวลาแค่1เดือนนะครับ ก็ ลองเอาไปทำดูแล้วกันนะครับเพราะว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีมากที่เราสามารถ มีเวลาที่จะตื่นสายได้นะครับหรือถ้าบางคนไม่สามารถตื่นสายได้นะครับก็ใช้วิธีการเดียวกันกับหมอนี่แหละแต่ว่า อาหารมื้อแรกจนถึงอาหารมื้อสุดท้ายนะครับให้อยู่ในช่วง 8 ชั่วโมงนี้นะครับ แล้วก็พยายามลดข้าวแป้งเส้นน้ำตาลนะครับ แค่นี้หมอเชื่อว่าทุกคนก็จะผอมได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับตัวหมอเองหมอไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะครับ คือใช้วิธีนอนตื่นสายแล้วก็ IF แล้วก็ ตอนเย็นไม่กินข้าวแป้งเส้นน้ำตาล แค่นี้น้ำหนักก็ลงมาประมาณ 7 กิโลแล้วนะครับ หวังว่าคงได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดติดตามให้หมอด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ